เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกล้งเด็ก ครับเราก็จะเอากลวยครอบตังไว้3กลวย ในกลวยก็จะมีตังเหรียญนะแล้วก็ให้เด็กๆให้เด็ก2คนนั้นน่ะ ให้น้องไนท์กับแอนฟิล มาเปิด ก็ อันนี้ เราไปตามเด็กๆกันดีกว่า ตีรออย่างนี้ตีรออย่างนี้ เจอเหยื่อแล้วครับ1คน ไปตามฟิวมาดิ มาแล้ว มาแล้ว เหยื่อ
แล้ว
หายัง
ถ่ายแล้วครับ
เดี๋ยวเรา จะทำการเปิดกลวยแล้วก็แย่งเงินกันนะเพื่อเอาเงินไปซื้อขนมกิน อ้าว นะ
แต่ถ้าใครได้ก็ต้องแบ่งกันด้วยใช่ไหม
ไม่ต้องแบ่งใครได้ก็เอาไปเลยโอเคเปล่า
แต่จะแบ่ง
แล้วแต่จะแบ่งก็แบ่งไป ตอนนี้เปิดนี่ก่อนนะ
อีตื้อ
อย่าไปโดนไอ้พวกนี้นะก็ถือว่าเธอโดนถือว่าเปล่า อ่ะนะเตรียมตัว เตรียมตัวนะ 2 ไปได้ โอเค
แอนฟิลได้
ได้ เรามาดูกลวยที่2กันนะครับ ต้องไวๆ พอแงปุ๊บก็ปุ๊บเลย เอาสองมือดิสองมือดิสองมือช่วยกัน หนึ่ง สอง ตั้งใจนะ
หนูยังไม่ได้
ต้องไวกว่านี้อีกต้องปุ๊บเลยต้องมาเลย
เนี่ยพี่ได้ 2 บาท
อันฟิลไวอ่ะ นะ แล้วมาดูกลวยที่สามกันนะครับ
กรวยที่สาม
หนึ่ง สอง สาม
เฮ้ย
ใครได้
ยัง
กรวยที่สี่
อันนี้จะเยอะ
อันนี้
เยอะสุดนะ ตั้งใจเลยนะ ตั้งใจเลยนะ ตั้งใจเลย
ขยับไปหน่อย
ตั้งใจนะ
ให้ไวนะ 20
ไวนะ อันนี้ 20 เลยนะ หนึ่ง สอง สาม ความขี้